สวัสดีรอบบ่าย เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ นางปลูกต้นไม้ แอบถ่ายนาง นี่ สลบสลายไปแล้ว คนปลูกต้นไม้ ฮะ คนปลูกต้นไม้อยากไปแล้ว สิ้นฤทธิ์ไปแล้ว เราจะไปดูข้างนอกกันนะพี่ว่านางปลูกได้กี่ต้น เราก็ไม่ได้เปิดแอร์เปิดพัดลมให้นางก่อน ให้เราไปดูต้นไม้ที่นางปลูกกันนี่ นางรื้อตรงนี้ เอฟ ซี โมจิมาพังทลาย นะสวนหย่อมของนางนางเครียดหลาย เอฟ ซี นางก็จะรื้อออกนะ เดี๋ยวนางหมดแรงก่อนนะ เดี๋ยวนางหลับแล้วนางก็คงตื่นมารื้อเองแหละ นี่บ้านเราก็แดดโอ้โหพี่เอ๋ย ขนาดนี้เป็นเวลาประมาณ เขาบอกวันนี้ฝนจะตกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แต่แดดตอนเที่ยง นะ เป็นเที่ยงนี้ เอฟ ซี เอ้ยแล้วก็มีเมฆหมอกเมฆฝน นี่ดอกกันเกาเราเริ่ม ไอ้นี่แล้วนะที่เหลืองละ แต่ก็ที่ออกใหม่คือหอมมากอะอยากให้อยู่ใต้ตรงนี้ นี่ต้นไม้ที่นางรวบรวมมา เอฟ ซี นี่ รักยิ่งกว่าเมีย ก็ไอ้ต้นไม้เนี่ยแหละ เอฟ ซี นี่ เอามาไว้ในร่ม เอฟ ซี เอ้ยนี่ ไว้ในร่มของนาง นางดูแลของนาง นี่ต้นอะไรนี่ ต้นนี้ที่โมจิจัดการของนางนางเครียดมากนะเหลือแค่นี้ นางก็ทำร่ม หนูว่าหนูจะเอาสแลมนะพี่ๆเนาะ นะคะที่ ที่มาจากกกอกเนาะที่อยู่หลังบ้าน จะมาขึงไว้ตรงนี้เนาะ นู้นนะฝนเริ่มมาแล้วพี่ๆเห็นไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนเริ่มมาแล้ว แล้วเมื่อกี้นี้เขาก็ นี่ทางนี้ก็เริ่มตั้งเขามาแล้วฝน นะ เราก็ดูฝนก่อน ถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวเย็นๆเราก็จะรดน้ำต้นไม้เรา นี่เห็นไหม แปลงนู้นนะเมื่อกี้เขามาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะ เดี๋ยวแปลงเนี้ยนะ นี่ข้าวก็ เยอะมากเลยหนูก็เดินหนูก็ร้อนเนาะ นี่มีลูกปลาช่อนด้วยพี่ๆเห็นไหม ตรงนี้มีปลาช่อนด้วยนะ เห็นลูกปลาช่อนไหม ปลาช่อนนา เออเนี่ยเนี่ยนั่นเห็นไหมกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ ก็หอมกลิ่นอีกหน่อยก็ข้าวเขียวๆก็จะไม่มีให้เห็นแล้วนะพี่นะ ก็ ที่หมดไป นางก็เปิดน้ำนะ เปิดน้ำพุนะคะ เอฟ ซี ของนางไว้ นะเพื่อไล่ฟองอากาศในน้ำนะเพื่อให้น้ำ ในบ้านดีหน่อย โอเคนะ นี่หนูอยากให้ดูดอกทานตะวันเรา นะ นางก็พยายามที่จะทำร้านทำอะไรให้เนาะพี่ๆเนาะ เราก็ ทำกันเต็มที่แหละพี่ นะคะ เราก็จะทำร้านเรากลับมาทำร้านเราอีกครั้งหนึ่ง นะ นี่ดอกทานตะวันเราต้นใหญ่ไหมพี่ๆนี่ เห็นไหมต้นใหญ่นะ ไม่ใช่ต้นเล็กนะพี่ ไอ้ต้นที่ไม่สมบูรณ์ก็มีแต่ต้นเนี้ยคือสมบูรณ์นะคะ ปลูกไว้หลายต้นแต่หนูอะนะ หนูหนูมันมากินนะพี่ๆเนาะหนูมันมากิน เดี๋ยวเราต้องลงไปทางนู้นเนาะ เราจะไปปิดน้ำพุ ให้ไทยอุดรพี่ๆเอ้ย นางอยากเปิดเว็บก็เปิดให้นางไปนะ เอฟ ซี เปิดให้นางไว้ เราก็จะมาลุ้นกันว่าฝนตกไหม นี่ดอกไม้พี่นัท นี่ หนูก็รดน้ำต้นไม้มันไป มันจะเหลืองเพราะตอนนี้แดดแรง แดดขอนแก่นเขาบอกเลยว่าสุดยอดมาก นะนางก็หลับไปแล้วนะสิ้นฤทธิ์ไปแล้วนะคะพี่ๆเนาะ หนูก็เนี่ยแหละ ทำตามที่พี่แนะนำคือ นางอยากทำอะไรปล่อยนางทำนะคะ ถ้านางไม่ไหวนางจะหยุดเองนี่เหมือนกันนี่ นะถ้านางไม่ไหวนางก็จะหยุดเอง อืม นางอยากทำอะไรให้นางทำไป เพื่อความสบายใจของนาง นี่ นี่เห็นไหม นี่นางเปิดน้ำพุไว้ เราต้อง ก็ต้องทำอะไรใหม่รู้ไหมพี่ๆเราต้องทำป้ายร้านใหม่เพราะพายุรอบที่แล้วน่ะมันมานะคะนี่ต้นไม้ ที่พี่ลงมาปลูกไว้ให้ มีนกมาทำรังแล้วนะ นกมาทำรังแล้วนะ นี่ นางก็เปิดน้ำพุไว้ นี่เสียบน้ำพุไว้ตรงนี้ น้ำพุนางเห็นไหมพี่ๆ เข้ามาในนี้แล้วเขายังชั่วหน่อยร่มหน่อยนะ เนี่ยแหละน้ำพุ ของบ้านเราอืม นางบอกว่าเปิดเอาไว้ไล่อากาศด้วยไงน้ำเข้าไปหาบ่อปลาข้างหลังก็โอเคโอเคไม่เป็นไร นะนางว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ลมเอื่อยๆลมเย็นๆมาแล้วเนี่ย หนูว่าน่าจะ ตกอยู่นะฝนน่ะฮะ เดี๋ยวเราจะทำร้านใหม่ บูรณะร้านเราใหม่นะคะพี่ๆเนาะ สิ่งที่พี่นัทอยากทำมากที่สุดเลยนะ เอฟ ซี คืออะไรรู้ไหม คือ อุโมงค์ผัก มันได้ร่มไง นะคะพี่มันมันได้ร่มไง คืออย่างเงี้ย คนเดินเข้าเดินออกอะมันร้อนนะ ถ้าเรามีอุโมงค์ผักเอ้ยไปดูต้นมะม่วงก่อน นะ เราจะปลูกต้นไม้ให้มันเลื้อยๆ มะม่วงเราเป็นยังไง นี่ฝนจะตกแล้วเห็นไหมคุณมะม่วงโอ้หลายลูกอยู่นะ เอฟ ซี สามลูกนะ สี่ลูกนี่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 สี่ลูกนะ เอฟ ซี เนี่ย มะม่วงนางเฮ้ยไปแอบดูแตงโมนาง เอฟ ซี นางห่วงแตงโมนาง ไอ้ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ออกแต่ดอกโอ้นี่ไงต้นนี้ก็ออกลูกแล้วเหมือนกันอันนี้ใช่ลูกมันไหม น่าจะใช่นะ มันน่าจะใช่ลูกมันนะพี่ๆนะ โอ้ ต้นเล็กก็ได้ลูกกินแล้วเนาะ นี่แหละโอ้โมจิว่าไงลูกอืม อ่ะโมจิจะอยู่หน้าบ้านนะพี่ๆอยู่ใต้ถุนกับพี่ดำเพราะว่ามันร้อนว่าไงว่าไงโตขึ้นเยอะไหมโมจิเนี่ย เอฟ ซี นะนางโตขึ้นเยอะมากเลยอะ จากพี่โถคาบมาตัวเล็กๆอะ คือตอนเนี้ยนะหนูจะบอกพี่ให้นะ ค่าอาหารหมา นะ จาก วันละ ร้อยกว่าบาท นะพี่นะ เพิ่มมาเป็นวันละสองร้อยนะคะ หัวอาหารอีกต่างหากนะคะพี่เนาะโอ้ฉี่โชว์อีกต่างหากลูกเนาะ นี่ถ้า ถ้าไม่ปิดนะก็จะเสร็จโมจิ นี่เห็นไหมถ้าพ่อไม่ปิดไว้ก็เสร็จโมจิ นี่ แตงโมไทยอุดร เอฟ ซี เฮ้ย นี่แหละโอ้โหเราจะบ้านเราจะได้กินแตงโมแล้ว นางเอาตะกร้าคุมไว้เพราะโมจิมันดื้อมาก เดี๋ยว แล้วก็ ทำบ้านไปนะคะ แล้วก็อยู่ นะคะนี่จะบอกมาให้ดูว่าโมจิไปไหน พี่ๆจะไม่เห็นโมจิใช่ไหม นี่โมจิเขาจะมานอนตรงนี้พี่ๆ กับพี่ดำพี่ดำไม่อยู่แล้วมั้งพี่โมจิอ๋อพี่ดำอยู่ อ๋อนี่ไงเขามาหลบร้อนกันอยู่นี่สามตัว โอเค ดูคนด้วยนะ คนมาก็เห่านะ สิ่งที่ สิ่งที่พี่นัทอยากทำนะคะ เอฟ ซี เนาะ สิ่งที่พี่นัทอยากทำอย่าลูกอย่าลูก คือทำประตูรั้วตรงนี้นะ นี่กระต๊อบเนี่ยแหละ เอฟ ซี ที่คนอ่ะชอบมานั่งกันตอนกลางคืน โดยเราไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นมุมอับ ถ้าเราจะยกออกนะ มันเวลาลูกค้ามาเข้าห้องน้ำมันก็ไม่มีที่นั่ง งั้นเราค่อยๆคิดกันแล้วกัน ขอบคุณพี่ๆมากนะคะนะคะฝากดูคลิปดูโฆษณานะคะ อืมเป็นพวกค่าอาหารให้พวกนี้แหละนะคะอันนู้นอันนู้นก็ได้อันนู้นก็ได้มา ด้วยการที่พี่นัทช่วยชีวิตอันนี้ก็ได้มาด้วยพี่โสคาบมา เราเออ อันนี้ไปฉีดยามาแล้วนะเมื่อวานนี้นะคะ เออ เขาเอายา แก้พิษสุนัขบ้านะที่อนามัย ไปเอาไปเอามาพี่นัทฉีดให้มันไปแล้วนะ โมจินะ ได้ตัวนู้นนะยังไม่ฉีด ไม่รู้ฮะมันชื่ออะไรนะพี่นัทเรียกมันเอโอเลี้ยงโอเลี้ยง โอเลี้ยง อืมดิกหางเห็นไหม โอเลี้ยงโอเลี้ยงเฝ้าบ้านนะพี่นัทเรียกมันไอโอเลี้ยงใน เอฟ ซี โอเลี้ยง นะ ไม่รู้หมามาจากไหนหันมามอง โอเคอยู่กันแค่นี้ขอบคุณสำหรับพี่ๆนะดูคลิปเนอะนะคะนี่แหละนะคะ เอฟ ซี ห้าชีวิตที่พี่นัทต้องรับผิดชอบขอบคุณครับ